มาแล้วครับ ปฏิทินคำชะโนดมื้อนี้ ทางช่องมหาพารวยนะครับ กสิมา เจาะตัวเด่นให้นะครับ เจาะเอาไป ใส่เสียง ในการ ซื้อนะครับ ผลสลากกินแบ่ง รัฐบาล ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ สำหรับ ตัวเจาะที่เด่นวันนี้ นะครับกะสีมาจอให้ คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ เป็นการ เสี่ยงทายเสี่ยงโชคเนาะครับ กะบอกไว้ก่อนคอตัวไว้ก่อนนะครับว่า มันอาจจะมีเข้า หรือไม่เข้าก็ได้นะครับ อันนี้เป็นแค่แนวทางบอกไว้ก่อนนะครับ บอกเข้า กะอย่าว่ากันเด้อครับพี่น้องเป็นแค่แนวทางบอก ให้เป็นวิธีการหรือว่า เป็นแนวทางแค่นั้นนะครับ สำหรับ ปฏิทินคำชะโนด งวดนี้ เอาไปเลยครับพี่น้องช่องแรก นี่นะครับเอาไปตัวพร้อมๆกันไปเลยก็ได้ครับ งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน ตัวเด่นวันนี้คือ เอาไปตัวนี้ครับ แล้วก็มาช่อง นี้ครับช่องวันที่สิบหก เอาไปตัวนี้ครับ ขอให้ทุกท่าน โชคโชคมันมานนะครับสำหรับ กับปฏิทินคำชะโนด งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ครับ เอาไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงทายเด้อครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยทุกๆท่านครับ